ธุอนุโมทา มิวันตา มิพันเตสัพพังอัปปาราหังคามาทะเมพันเตมยังกาตังปุญญังสา สามินากาตังปุญญังไมหังอาตาพังสาธุ สา ธุอนุโมทา มิ
ไหว้สาท่านพระครูสถิตธุระ
ตอนนี้ขบวนมันกำลังเตรียมขบวนกันอยู่นะครับ ในการนำสรีระร่างสังขารของหลวง ท่านพระครูโอภาสวิหารกิจ ไปสู่เมรุปราสาทนกหัสดีลิงค์ แต่ตอนนี้กำลังเตรียมการเตรียมงานกันอยู่ ขบวนแรกนะครับก็จะเป็นตุงสามหาง ตามประเพณีของ พิธีงานศพ พระสงฆ์ในล้านนานะครับขบวนแรกจะเป็นตุงสามหาง อันนี้คือตุงสามหาง เป็นพิธีของล้านนาของเรา และอันดับที่สองก็จะเป็น ขันเจิญ นะครับ ขันเจิญ อันดับที่สองก็จะเป็นระฆัง ขบวนระฆัง ขบวนต่อไปก็จะเป็น ขบวนดอกไม้ แล้วก็เป็น เสลียงอ่านเตธรรม วันนี้องค์ที่เตศอยู่บนนั่นก็คือครูบาจันตะรังสีนะครับ วันนี้ท่านครูบาจันตะรังสีเพิ่นก็ได้เทศธรรมอยู่ แล้วขบวนต่อไปก็จะเป็นระฆังแหม เป็นค้องกอง ขบวนต่อไปก็จะเป็น เสลี่ยงเครื่องไทยธรรม อันนี้เป็นเครื่องไทยธรรม หลังจากนั้นก็จะเป็นเสลี่ยงของปีเปิ้ง อันนี้ปีเปิ้งของ พระครูโอภาสวิหารกิจ แล้วต่อไปก็จะเป็นขบวน กองจุ้มกองปีจุ้ม ก็โดยมีการลำ นกยุง นะครับประกอบ อันนี้คือการลำนกยุงประกอบขบวน ผ่านขบวนนกลำประกอบนกยุงก็จะเป็น กองปีจุ้ม กองจุ้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องทองน้อย และก็เป็นรูปของพระครูโอภาสวิหารกิจ แล้วต่อไปก็จะเป็น เสลียงอัญเชิญสัญญาบัตรพัดยศ ต่างๆเพราะว่าจะเป็นพัดยศเป็นสัญญาบัตรต่างๆ อันนี้คือขบวนพัดยศต่างๆนะครับ แล้วอันดับต่อไปก็จะเป็น หาบข้าวตอก วันนี้เทวดา มาเป็นคนหาบข้าวตอกกันนะครับ หาบข้าวตอกหาบบะนาว หลังจากนั้นก็จะเป็นผ้าไตรบังสกุล มีอยู่ประมาณ2ชุด หลังจากนั้นก็จะเป็น หาบไม้จันทร์ อันนี้คือขบวนหาบไม้จันทร์ หาบไม้จันทร์แล้วจะเป็นเครื่องสักการะ ขบวนสักการะ ขาดบ่ได้ และตั้งหลังก็จะเป็น ขบวนของพระสงฆ์ละครับ พระสงฆ์นี้ก็จะมีดอกไม้จันทร์ และมีพระสงฆ์นำ ตอนนี้จะเริ่มเข้าสู่ขบวน ครับ ปกติงานพระสงฆ์ในล้านนานะครับ เพิ่นก็จะให้ พระสงฆ์ตุเจ้าตุปีตุน้อยตุอาทั้งหลายนะครับ ได้กำผ้า นำขบวน ขบวนพระสงฆ์ในวันนี้ค่อนข้างจะหนักนะครับ เพราะว่าท่านพระครูโอภาสวิหารกิจนี่เพิ่นเป็นดีพระที่ นักพัฒนาใจบุญใจดีโดย ช่วยกันนะครับ แล้วผมจะไปพอขบวนต่อ ก็คือจะเป็นขบวนของ ปราสาทหลังเปียง ซึ่งเอาลงของท่านพระครูโอภาสวิหารกิจ ขึ้นไปอยู่ตั้งบนนั้นนะครับ แล้วก็จะมีน้องบันตี ระฆังโดย เนน้อยตีระฆังนี่แหละครับขบวนของ ปราสาทหลังเปียงตีใส่ล่องของพระครูโอภาสวิหารกิจ เพื่อจะ อาราธนาไปสู่เมนปราสาทนกหัสดีลิงค์ ที่จุดเมนชั่วคราว บริเวณข้างวัดสันคะยอม ทั้งหลังขบวนของ ปราสาทหลังเปียงนี่ก็จะเป็นขบวนของพี่น้องศรัทธาชาวบ้านที่มาร่วมกันมาร่วมทำบุญกันนะครับ ปิดท้ายก็จะเป็นนกกระเวก เป็นนกกระเวกเสร็จแล้วก็จะเป็นขบวนแห่ดนตรี อันนี้คือสังจะหันว่ามีศรัทธาพี่น้องชาวบ้านเปิ่นมาร่วมขบวนนี้นักขนาดเลยนะครับ ครับ นี่นะครับอันนี้เป็นนกกระเวก อ๋อตั้งหลังนี้ก็จะหันพี่น้องศรัทธาพี่น้องชาวบ้านเปิ้น มาร่วมกันส่งนำสรีระร่างของพระครูโอภาสวิหารกิจ ไปสู่เมรุปราสาทนกหัสดีลิงค์กันนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะเตียวไปตั้งหน้ามันกำหนึ่ง ค่อนข้างจะใช้เวลาน้อย เดี๋ยวผมจะเตียวขบวนไปโตยนะครับ เป็นที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งคือ จะมามีเชือกให้พี่น้องชาวบ้านได้ ลากจักจุงนะครับ จะมีแต่เพียงของ ขบวนพระสงฆ์ นำขบวน นี่นะครับมีศรัทธาถวายน้ำให้ผู้ร่วมขบวนนะครับ เมื่อขบวนมาถึงถนนใหญ่ เพิ่นก็จะเลี้ยวขวา หลังจากที่ขบวน ไปตั้งขบวนที่ถนนใหญ่แล้วครับตอนนี้ก็อ้อมเลี้ยวขวาปีกมาละตอนนี้เข้ามาสู่ถนนในหมู่บ้านสันคะยอม ไปตีเรียบร้อยมุ่งหน้าไปสู่วัดสันคะยอมครับ ขบวนระฆังหรือว่าเต็ง นี่ระหว่างทางก็จะมีผู้มีจิตศรัทธาใจบุญ ตาน้ำคือผู้เข้าร่วมขบวนทุกคนเลยนะครับ ที่ปากประตูวัดนะครับมันก็จะมีขบวนฟ้อนเล็บของ ศรัทธา เปิดมาฟ้อนต้อนรับขบวน นี่คือขบวนฟ้อนเล็บ ตีมาต้อนรับขบวนนะครับ
ท่านพระครู วัดต้นเพิ่งท่านพระครูวัดศรีมารามบ้านมอน ทางอำเภอสันกำแพงก็มาหลายตนหลายองค์นะครับเนอะ ไหวสาไหวสา
อันนี้ครับ สรีระร่างของท่านพระครูโอภาสวิหารกิจ ได้เคลื่อนมาจนถึงใกล้จะถึงเมรุปราสาทนกหัสดีลิงค์แล้วครับ ตอนนี้มี พระสงฆ์ นำขบวน
บัดนี
ขึ้นสู่
้
บริเวณปราสาทนกหัสดีลิงค์
สมณศรัทธาและมูลศรัทธา ท่านพระครูวิภาศิลสวร ท่านพระครูวินัยสารโสภิตเจ้าคณะตำบลสันทรายน้อยสันพระเนตรเขาจะเอาเวียนรอบเมรุนะเนอะสามรอบกันเนอะ แล้วเอาขึ้นนอน บนปราสาทนกหัสดีลิง สีม่วงเป็นสีที่หลวงพ่อประมงประใจ เป็นสีที่
เพื่อนจะเวียนเทียนวน3 รอบด้วยกันนะครับ
สดชื่นสดใส งดงามนะครับเนอะ ทางสัพพทนเมืองเอา ทางที่สองอันเนอะสัพพทนเมืองเอา ตุงสามหางนำหน้า ผู้หลักผู้ใหญ่ในท้องที่ท้องถิ่นก็มีท่านสสกิ่งการณเชียงใหม่ ท่านนายกนาทีดำรง ท่านนายกเทศมนตรีสันทรายหลวง พร้อมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกอื่นๆนะครับเนอะ ก็คือเกียรติมาร่วมก็ขอกราบขอบคุณด้วย บัดนี้ ท่านลูกศิษย์ยอดกตัญญูพระครูปลัดกิติพงศ์กิติโสภโนด็อกเตอร์ ได้เมตตาแบกตุงสามหาง ท่านพระครูสันติธุราธรตุนยัต เจ้าว่าลูกศิษย์ยอดกตัญญูถือเครื่องขอขมา และพระเจ้าพระสงฆ์นำหน้า ก็จะมีครูบาเจ้าวัดกูเต้า ครูบาจันทรังสีเมตตาเทศธรรมนำหน้า ท่านพระครูพิพัฒน์ศิลสวรเจ้ารองเจ้าหน้าอำเภอ ท่านพระครูวินัยสารโสภิต ไว้สาวพระครูเจ้าเตียวโวยแถมน้อยเจ้ามูหามันนักแล้วก็เตียวโวย <laughs> รอบที่หนึ่งผ่านพ้นไปด้วยดี ต่อไปรอบที่สองนะครับสามรอบนะครับเนอะบาบุญเลิศเป็นน้องล่าเนอะลูกล่าควอ เปิดเกิดบ้านสันทรายน้อยหน้าวัดตะวันออกนั่น
พิธีอาราธนานำร่างสรีระของพระครูโอภาสวิหารกิจ อดีตเจ้าอาวาสวัดสันคะยอมขึ้นสู่เมรุปราสาทนกหัสดีลิงค์ก็คงมีเต่าอี้ แต่ว่าทุกคืนหลังจากนี้ไป เปิ้นก็จะมีการทำบุญจนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2565 ขอบคุณที่เข้ามากอย ขอบคุณที่เข้ามาพอกันนะครับ